คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาอยู่ที่วัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะมือนี้ค่ะท่านผู้ชม ปู่ผาแดงเพิ่นกระจับมาร่ำถวายแล้วก็ร่ำขอโชคนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนเนาะค่ะ แต่นะคะก่อนจะไปเบิ้งปู่ผาแดงเนาะค่ะ แอดก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาตามตัวเลขแนวทางจากพ่อจ้ำนะคะงวดที่ผ่านมาค่ะพ่อจ้ำเพิ่นกะให้วิ่งหากะเข่านะคะ เพราะว่าหวยออก 475 เนาะค่ะก็ถือว่าเข่านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะพ่อจ้ำเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใด เดี๋ยวมาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันนะคะ
ลูกหลานก็มาขอแนวทางจากปู่คือเก่าเนาะปู่สูบยาสองกอกเด้อพี่น้อง
สูบให้เราซื่อแต่ว่าตั้งสติได้อยู่
โอ้ปู่เอ่อพอจำว่าตั้งสติได้อยู่ว่าซั่น
ให้จำเราพยายามคุ้มเราไปอยากให้ปูมานะคะ
พยายามบ่อยากให้ปูมานะครับ
สูบให้ปู่ซื่อดอก
พอจำเราเมื่อยเราบ่อยากให้ปู่มาว่าซั่น
คือบ่อยเพิ่นมาโลดพ่อเพิ่นสิมาเว้าหาเพิ่นมาบอกโชคเฮาเด้พ่อ
บ่แน่แหล้วปู่เพิ่นบ่ได้
มาพอดู
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็สิบอกเราเด้แต่เก่า
มีผู้ฝันอยู่ FC ญี่ปุ่นฝันว่า ดอนปู่ตาสิเริ่มคึกคักอีกว่าซั่น
อืม
ไปให้เลขคนอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ห่วย
อืม
โอ้ ปู่เพิ่นไปไกลอยู่ตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเขาสิถือบ่เขาเจ้าสิถือบ่
มีแต่อั่นมีแต่ยาอยู่นี่ล่ะฝันเห็นเราจมให้เราหั่นล่ะ
อืม
หัวก็ได้เฮ็ดบ่แล้วได้ อืมยาเลยเราเลยมาเบิกมือให้เบิ่งจังซี่ล่ะเราก็บ่ว่าหยัง
อืม
เรายกขึ้นหานิ้วจังซี่ล่ะ
โอ
ยาอยู่
้
โอ้ยจะบ่แม่นหามาแล้วบ่ค่ะพ่อ
อืม
ปูยกขึ้นหานิ้วแล้ว
ยายาผู้นี้ล่ะ
ยา
โอ้ยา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 
อืม แต่ว่าเราอั่นตอนเรามาเฮ็ดให้เห็นเราบ่เราบ่เป็นตัวจังซี่ที่แต่ว่าตัวเราเป็นจังซั่นอยู่แต่ว่าเราสินุ่งสิ้นสีเขียว
ค่ะ
สิ้นสีเขียว
เป็นสินสีเขียว
สิ้นสีเขียวมีขามีแข้งบ่บ่เป็นแนวเกี่ยวจังซี่เรายืนอยู่ลำสร้าง
อ๋อ ค่ะเพิ่นมายืนอยู่น้ำสั่ง
เราสิอืมเราสิยกมือให้เบิ่งจังซี่เลย
ได้ยกมือขึ้นให้เบิ่ง
ยก เรายกขึ้นข้างเดียว
โอ้ย
อืมอ้าวสิบ่แม่นหาบ่ค่ะ
หามาแล้วตัวหั่นน่ะ
งวดที่ผ่านมาพ่อเราก็ให้วิ่งหานะคะวันนี้ก็สิบ่วิ่งหาอีกบ่น้อ เพิ่นบ่ได้บอกเลขบ่ค่ะพ่อ
แต่ว่าเพิ่นบอกต่องวดมันก็ย้านบ่แม่นก็เลยบ่อยากเว้า
โอ้ยบอกแล้วแล้วพ่อ
เอาก็บ่แน่เด้ค่ะพ่อ
เพิ่นบอกกันนั่นบอกบอก283
จำ
สองแปด
สองแปดสาม
3
สาม
โอ้เพิ่นบอกต่องวดสองแปดสาม
อืม เออบอก 283
อ๋อคือว่ามันตัวที่คนญี่ปุ่นเขาฝันเกี่ยว เพราะว่าเพราะปู่บอกว่าเอียงว่าสามลงท้ายได้สามอะนะ
อืม เอา
เอาสิบ่แม่น
เขามั่นใจสามว่า ดอนผู้ตาสิคือคักอีกว่าซั่น
เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะให้แต่ต่องวด283นี่ล่ะ
สองแปดสามครับ
กำมา เออกับกำยามายกมือให้เบิ่งซี้ล่ะเท่านั้น
อืม เท่านั้นมันบ่
โอ้ก็เป็นวิ่งหาอีกกันแล้วเนาะพ่อ
อืม หาหาจ้าพ่อ
อืม
สองแปดสามกับวิ่งห้าเนาะ
มันสามตัวบนหน่อยสองแปดสามเนาะสองแปดสามเด้อพี่น้อง เพราะว่า
อันนี้ปู่อยากเข้ามาอยู่แต่ว่าตั้งสติไว้
อันนี้
มันสะบั้นก็เลยสูบยาให้เลาซื่อตั้ง
อืม
โอ้ยกล้องข่อยคือเป็นบูบวาบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
สติเอา
ปูอยากมาอยู่ว่าซั่นพ่อจำเราบ่อยากให้ปูมาเราเมื่อยเราว่า
กล้องแหม กล้องข่อยแหม
คันมาแรงมาแรงเราสิสูบหลายโพด
เราได้สูบยาไว้
ขอโทษขออภัยหลาย
ก็เลยอดไว้จั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าสูบให้เลาแทนนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับครับ
สูบให้เลาซื่อ
พอยามปูมาเพิ่นสูบหลายเนาะค่ะพอเราเมื่อย
สูบหลาย สูบทีละห้ากอกหกกอกพู้นเนาะมันก็เราบ่สูบยาบัดเพิ่นออกหนีแล้วเราก็มีอาการเมื่อยอยู่
อืม
ค่ะ
ๆค่ะ
แต่ว่าแนวทางของพ่อจำงวดนี้ก็สองหยัง
283แต่มันบอกแต่ต่องวดพู้นล่ะ
สองแปดสามนาะครับ
สองแปดสามแต่ต่องวด
อืม
ตั้งแต่ต่องวดกับยามายกมือให้นี่แหละที่พ่อจำ
เออ
ยายกมือหานิ้ว
ยายกมือหานิ้วก็ที่เป็นหา
คันห้าก็สิแม่นห้า
หาหยังพ่อจำ
ห้าหกห้าสี่เท่านี้ล่ะเลข
ห้าหกห้าสี่
โอ้หาหกหาสี่
เออ
สอง
เท่านี้
มีเท่าเออมีเท่านี้
แปดสามกับห้าหกห้าสี่
บนล่างครับ
เออ อืม
ครับสองแปดสามก็คือสามตัวบนนะครับ
บนก็สองแปดสาม
อืม
ห้าหกห้าสี่อาจจะเป็นล่างก็ได้
ห้าหกห้าสี่
อืมเป็น
สองแปดสามหาหกหาสี่พี่น้อง
เป็นล่าง
อันนี้คือแนวทางของพ่อจำเฮาเด้อครับ
ไปอยู่เนี่ยเด้อพ่อนี่อืม
อ๋อตอนนี้ผู้ผ้าแดงก็จะมาผูกข้อต่อแขนให้พ่อจำนะครับ
สองแปดสามนี่ต่องวดเนาะพ่อจำเนาะ
คันแม่นปล่อยเลยไปบ่งั้นเราสิมาเข้าอยู่
อืมเห็น
อืม
ก็เลยบ่
อยู่เห็นพ่อจำส่งสะบั้นขึ้นเบาง
เลยบ่ปล่อย
พ่อมีอาการอยู่
หนึงหั่น
แต่ก็คุ้มไว้
คุมคุมตั้งสติไว้นะ
พอพอเราเมื่อยเราว่ายามปูมาแห้งเพิ่นร่างกายสิเมื่อยเนาะพ่อเนาะ
เมื่อยมันล้าแล้วเนาะมาสูบยาหลาย
มื้อนี้ปูผาแดงจะผูกข้อต่อแขนให้อีพ่อจำให้ของขวัญ
อืม พุ่นละหัวก็เฮ็ดอยู่พุ่นละพอจำก็เงินบ่พอเลยขายมาอยู่ค่าได้
อืม
26,000มาเฮ็ดหัวให้มันแล้วจังได๋ก็ได้สร้างเออ
เฮ็ดต่อไปได้ได้จักยังยังจักปองมันพอจำหัว
ยังอยู่36ปอง
ยังอยู่สามสิบหกปอง
คือเฮ็ดให้มันแล้วจังซี่ล่ะก็สิแล้วพอดีล่ะ
ค่ะ
ผูกแขนไปแล้ว
เอา
โอ้ยผ้าไหมตัวนี้
โอ้
เย็บถุงกระเทียมมาให้พิเศษมันน้อยโพด
โอ้ครับครับ
โอ้ถุงถุงยามถุงยาม
ก็เลย
โอ้
ถุงยามต่อเด้อนี่เด้อ
โอ้ย
ถึง
อันนี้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 
โอ้
เอาไว้
บ่แม่นไหมตัวนี้ไหมเบิร์ดตัวนี้เออทั้งรุมไหมเบิร์ดตัวนี้กับไหมอันนั้นธรรมดาตอนบ่พอ
ค่ะ
แต่ทางลุมเป็นไม้หมดบ่ปู
พาดคืองามแต่พ่อ
ไหมเบิร์ดเออ
โอ้ ไม้น้อยอย่างดีมันตัวหัน
พาดถุง
ต่อมา
ยามไหม
เออให้ใส่เปลี่ยนกับตัวนี้
โอ้ยไว้ใส่เงินงวดนี่ละพ่อ
ใส่เงินล้านเด้อพ่อเด้อ
เอาเงินล้านเด้อปูสองแปดสามนี่ล่ะพี่น้องครับสี่ห้า
แปด
พอจำนะว่าตัวใดก่อน
สองแปด
สองตัว
สองแปดสาม
สาม
สัจจังวิหายามติสัจจัง
กับหาหกหาสี่
ห้าหกห้าสี่
วาสเคตุงวาทาปิโลปิตามานัง
โอ้หาหกหาสี่ครับ
ค่ะ
อาญาตภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตสิตวามุนินโตตันเตระสะภวตุเตสยมังคลานิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ
สองแปดสามห้าหกห้าสี่นะ
พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆังอรหังพุทโธข้าพเจ้าขอราธนาอัญเชิญคุณพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณอุปชฌายาเทพเทวดาเหล่าเทวดา ผู้รักษาองค์บรมธาตุพนมเด้อเจ้าตรงเจ้าหมื่นเจ้าแสนขอให้รักษารักษาปกปักรักษารักษาขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญเป็นร่มโพล่มชัยของโลกของหลานต่อไป ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพยาธิโรคาใดๆความจากกำจายไปมนีไปนำนกห้อยนำกาไปนำวัตวันโนวัดเขาออก ขอความสุขมงคลมงคลเศรษฐีจงมาเกิดโดยอมโออะโมมามูลมาด้วยนะโมพุทธายะอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทโธมามาธัมโมมาสังโฆมาออยเตียนสรุนออยเพิ่มเพลินใบเทเกียออยเตียนสรุนออยเพิ่มเพลินใบเทเกียออยเตียนสรุนออยเพิ่มเพลินใบตุเกีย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 เออเก้าดีสิบดีนะพอเด้อความสุขกายสบายใจครั
เด้อพอจำก็มีแต่ความอำนวยพรเว้าบ่ได้
บ ครับครับ
ปูหนังอยู่นำนี่ล่ะขอให้ปู่ฟ้าแดงมีความสุขความเจริญ เอายามาสูบจากกล่อง
ปูมาแล้วปูมา
เอายามาบานี่
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ปูมาแล้วนะครับ ปูโดนแล้วเด้อปู
โดนแล้วครับปูมาสูบยาครับผู้เห็นบารมีปูมาโดนเด้อปูคิดฮอดปูเยินแล้วเนาะปูกับสิบ่คิดฮอดลูกหลานอยู่บ่บ่เห็นกันโดนแล้วเนาะ
ลูกหลานบ่ได้เห็นบารมี
เออพอดีเอายามมาให้ปูเนาะพอดีก็ไพ่ปูไพ่ยามโอ
โอ้ได้
้
โอ้ย
ยำถามไหมดีใจว่าปู
อะ
เออ
บัดเฮียนให้กูนี่เด้อบัดเฮียนให้กูนะ
เออ
เออ
บัดเฮียนให้นะ ปัดปัดเฮียนไอ้สูสิซอกปัดเฮียนลังนี่ขึ้นลังฮะไปปัดให้แน่นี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 ่
ปัดปัดปัด
อ่าปัดขึ้นไปปัดหลังนี่
อืม
โอ้
ไปปัดเฮียนให้ปูเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ
ปัดจัดให้เพิ่นจักหน่อย
การปัดเฮียนสิได้โชคได้ลาภว่าซั่นครับ
ปัดปีละเทียปัดปีละเทียปัดเฮียนปีละเทียปีละเทีย
ปีละเทีย
เอ้ยปีนี้ปี64ปีปัดปัดปี
ปีละเทีย
ปีละเทียปัดปีละเทียเท่านั้นละ
ปีละเทียปีหกสิบสี่เด้อค่ะ
ปีนี่นะ
หกสี่
หกสี่พี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับปัดปีละเที่ยเท่านั้น
ปีละเทียปีหกสิบสี่เด้อพี่น้อง
ปัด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 ขึ้นไปปัดขึ้นไปปัดอ่าขึ้นไปทั้งพุ่นน่ะผู้ชายขึ้นไปรอดขึ้นไปรอดขึ้นไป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 เอ่อบ่หักดอกบ่หักกูไม่สู้เจ็บดอกขึ้นไปรอด
คนเดียวบันไดทั้งหลังคน
นั่นเองอีพ่อบันไดพ่อ
เอาละ
หาหัวขั้นใดหาไม่เห็น
มันได้หักเด้อ
ค่ะ ปูเพิ่นบอกว่าปัดให้ปูปีละเทีย ปัดเฮียนปีละเทียปีหกสี่นะคะ
สี่ครับท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับ ปัดปีละเทียหนึงเด้อบาดเหนียวพี่น้อง
ปีหกสิบ
ดีๆนะครับปีหกสิบสี่ครับ
สี่ ค่ะปีหกสิบสี่
ปัดเฮียนให้ปีละเทียพี่น้องคิดเอาเบิ่งคักเด้อ
ต่อมาอีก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 
ผู้สูบยาจักกอกแล้วเนาะเมื่อยเนาะ
อืมคือจะได้ก็ย่างหัวกูดอก
โอ้ย ให้ดอนปูตาเฮากลับมาคือคักอีกเด้อปูเด้อ
มีคนฝันว่าดอนผู้ตาเฮาสิคึกคักอยู่ที่ปูแมนดีบ่เริ่มจากนี้ละไปบ่มันสิครบรอบที่เฮาดังๆบ่ปูครบรอบไปนี่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
บัดนี้
ครบแล้ว
มีคนฝันเกี่ยวว่าสิเริ่มว่าสิดังอีกนี่นี่หัว32ฟองนี่บ่ต้องย่านมาซั่นจอดปั๊บว่าซั่นให้แม่นนี่ดีเด้อปู
ปี
สูบตัวนี้แหละสูบยาก็ได้
เอาปูมาสูบยาแล้วครับ โดนปูมาสูบยา
เอาน้ำผาแดงอีกเด้อเอาน้ำผาแดงอีกเด้อเรียกเด้อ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 กูสิให้ผู้นั้นละให้ผู้นั้นเป็นผู้ไป
อืม
ครับ
กูปัดเฮียนปีเด้อเที่ยวนั่นละปีของที่ปีปีนี้ละกูปัดเท่านี้
ปัดปีละเทียปีหกสิบสี่ว่าสันพี่น้องเอาจำไว้เด้อครับ ปูปัดเฮียนปีละเทียครับ ปีหกสิบสี่ครับ
น้ำไม่กินน้ำไม่กินน้ำแดงน้ำแดง
อืมปูก็สิกินน้ำแดงแล้วล่ะพี่น้องปู
ปูตาแม่นบ่จ้า
นี่ละปูตานี่ละปูตา
โอ้ปูตาได้อค่ะเด้อ
ปูตามาเฮาเลยล่ะครับพี่น้อง
สุจะเฮ็ดปวกเด้อสุจะไปเฮ็ดพ่นปวกกูเด้อเด้อหาแนว
นี่ละ
หาแนวมางุ้มไปกู
หาแนวมาขังเลย
โอ้หาแนวมาพ่นปวกไว้เด้อพี่น้อง
เด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปซ่องอีกนะครับ
มาจะ
ปู่ว่าอย่าไปเฮ็ดโพ่นปวกปู่เด้อ
โอ้ เห็นว่าเพิ่นยกมาเพิ่นว่าหาตัวเดียวยกนิ้ว
ค่ะ
อยู่พ้นปวกก็หาตัวเดียวคือกัน เด่นหาครับ